โรงพยาบาลต่างๆรวบรวมรายชื่อกลุ่มเป้าหมายว่ามีจำนวนเท่าไหร่ที่จะต้องฉีดวัคซีนรอบแรกเพื่อส่งให้กรมควบคุมโรคจัดสรรวัคซีนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ ก็ มานั่งรื้อกระเป๋า ที่ภรรยา
ตอนนี้ เรากำลังรวบรวมชื่อผู้ป่วยที่อยู่ในแต่ละสถานบริการ
เข็นมาจากหน้าห้อง
เช่นอยู่ในโรงพยาบาลของมหาลัย
แล้วผมจะมาค่อยๆจัดกระเป๋าใหม่
โรงพยาบาลของกทม โรงพยาบาลทหารตำรวจนะครับ
เช้านี้เราจะมาดูกัน
หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชน หรือโรงพยาบาลกรมการแพทย์เนี่ย
บรรยากาศ รอบนอก
ว่ามีผู้ป่วยใน7กลุ่มโรค
ยามเช้านะครับ โอ้ มีหมาด้วยเห็นไหมครับ รู้สึกจะ เงียบเหงา ยังไงชอบกล ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นมา ผมว่ามันไม่ใช่หมอกนะครับ มันจะเป็นไอ้นั้นเปล่าเขาเรียกอะไร ฝุ่นอะไรหรือเปล่าครับ มันคงไม่ใช่หมอกนะครับ นะปกติแล้วมันก็ต้อง เขาเรียกอะไร มันก็ต้อง ไม่มีไอ้สีเทาๆอย่างนี้นะครับ ก็นี่ครับเป็นบรรยากาศเช้าครับ ประมาณ 7 โมงกว่า ก็วันนี้เริ่มมีมอเตอร์ไซค์วิ่งนิดหน่อย เริ่มมี คนไปมา ครับเรามาดู ข้างล่างกันนะครับว่า เป็นยังไง เขาก็มี สวน หรือสถานที่ ข้างนอก นะฮะก็บริเวณกว้างพอสมควร อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอันนี้ก็ คือมองไม่เห็นเพราะว่าไม่สามารถ ลงไปได้ครับ ก็ดูบรรยากาศ รอบนอกเอาละกันครับ มันมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับเห็นไหมครับสระว่ายน้ำ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะลงไป โอเค บ้านหลังนั้นใหญ่เหลือเกินแต่ไม่รู้จะเป็นบ้านหรือเปล่านะ ผมว่าไม่ใช่ครับอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์ หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็สวยดี ครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามชม
รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือผ่อนคลายกิจกรรมบางกิจกรรมก็อาจจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกันว่าแบบนั้นทำได้แบบนี้ทำไม่ได้
ก็ ที่นอนก็ไม่ต้องเก็บกันละเดี๋ยวก็นอนต่อแล้วครับ
ก็เลยพุ่งเป้าไปที่แบบที่
โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม
2 มากกว่าค่ะ ก็คือการปรับเปลี่ยนสีพื้นที่
สวัสดีครับ